เราเชิญอาจารย์วีรพัฒน์นะคะ ปริยวงศ์นะคะ นักกฎหมายอิสระ เดี๋ยวคุยกันควบทั้งสองเรื่องเลย ทั้งสองประเด็นเลย ตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็มาผ่านระบบซูมนะคะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คุยเรื่องแรกเอาเรื่องของการเมืองประเด็นร้อนกันก่อนนะ อาจารย์อย่างกรณีเรื่องของ 6 ข้อเนี่ยค่ะ อาจารย์มองยังไงคะ ดูแล้วเนี่ยมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหน แล้วก็มีความชัดเจนที่เป็นไปตามพฤติการที่มีการร้องหรือเปล่าคะ
คำว่าพฤติการนี้สำคัญมากนะครับสวัสดีท่านผู้ฟัง
ค่ะ
FM 100.5 แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ใน Twitter X Space แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ทันสมัยเราคุยกันได้ครบทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ
บางคนเขาอยากจะขายของตลาดตรงเราก็ให้ข้อมูลแบบตรงๆแก่ผู้ชมท่านผู้ฟังเหมือนกันถามท่านพิธีกรถามว่ามันมีมูลเหตุเพียงพอไหมนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเรื่อง The Icon นะครับเรากำลังพูดถึงนักร้องมิจฉาชีพซึ่งพยายามจะมากดขี่ข่มเหงประชาชนที่เขาไปเลือกตั้งกันนะครับได้รัฐบาลมาเขาจะทำงานแก้ไขปัญหาก็จะมาพยายามสร้างปัญหาสร้างประเด็นผมไม่เห็นประเด็นอะไรเลยนอกจากประเด็นเดียวครับที่เขาร้องมาก็คือคนที่ร้องและพวกพ้องตัวเองเนี่ยเสียผลประโยชน์ทางการเมืองนะครับถ้าเราไปอ่าน6ข้อเนี่ยมันจะมีข้อที่เป็นประเด็นจริงๆสำหรับเขาเนี่ยคือข้อที่5นะครับข้อที่5คือข้อที่บอกว่ารัฐบาลพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้ร่วมรัฐบาลต่อฉันเลยไม่พอใจต้องถือเป็นการล้มล้างการปกครองผมถามจริงๆเถอะนะครับคุณเป็นคนใหญ่โตมโหฬารมาจากไหนพรรคคุณมันสำคัญนักหนาหรือนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้รัฐบาลนี่ล้มล้างการปกครองใช่ไหมไม่เป็นประชาธิปไตยใช่ไหมต้องเป็นพรรคพลังประชารัฐที่มีพลเอกประวิตรและคุณไพบูลย์แล้วก็พวกพ้องซึ่งไม่กล้าแสดงตัวออกมาชัดๆเนี่ยเป็นรัฐบาลเท่านั้นหรือถึงจะเป็นประชาธิปไตยไอ้ข้ออีก5ข้อที่เหลือเนี่ยมันเป็นตัวประกอบที่อุปโลกมโนสร้างสมมติขึ้นมาโดยไม่มีหลักฐานทางกฎหมายอะไรไม่มีหลักฐานทางข้อเท็จจริงอะไรมายืนยันเลยนะครับถ้าท่านไหนมันอยากจะไล่ทีละข้อก็ไล่ทีละข้อแต่ผมอยากจะบอกว่า6ข้อที่ร้องมาเนี่ยร้องอย่างกับตัวเองเป็นคนที่สำคัญที่สุดประชาชนไม่สำคัญเขาจะเลือกตั้งยังไงฉันไม่สนใจฉันต้องเป็นรัฐบาลเท่านั้นฉันต้องร่วมรัฐบาลเท่านั้นฉันถึงจะพอใจคือถ้าเขียนแบบนี้นะครับก็หวังว่าศาลรัฐธรรมนูญก็จะไม่รับคดีนี้และถึงแม้รับคดีนี้ก็คงจะวินิจฉัยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีมูลเหตุจูงใจและพฤติการทางการเมืองที่ชัดเจนไม่ใช่เป็นเรื่องข้อกฎหมายที่ควรจะให้ศาลมาตัดสินครับ
ค่ะ ไม่มีสักข้อเลยเหรอคะไม่มีหลักฐานเพียงพอในการสนับสนุนข้อกล่าวหาสักข้อเลยเหรอคะอาจารย์
คือเราต้องดูก่อนหลักกฎหมายสำคัญเนี่ยเป็นหลักที่เขาเรียกว่าหลักมือสะอาดนะฮะหลักมือสะอาดหรือหลัก clean hand ซึ่งหมายความว่าคุณมีสิทธิ์คุณใช้สิทธิ์ได้แต่คุณอย่าใช้สิทธิ์พร่ำเพรื่อหรือในทางสกปรกนะครับคุณอย่าเอามือสกปรกของคุณเนี่ยไปหยิบกฎหมายซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสูงเนี่ยมาทำให้ศาลหรือระบบกฎหมายแปดเปื้อนเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งคำถามก่อนว่ามูลเหตุจูงใจที่แท้จริงการร้องนี่คืออะไรถ้าคุณบอกคุณร้องเพื่อจะปกป้องประชาธิปไตยผมถามว่าคุณทำไมไม่ไปเรียกร้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยตรงกันข้ามเลยถ้าคุณไปอ่าน1ใน6ข้อเนี่ยคือไม่ต้องการให้แก้รัฐธรรมนูญไม่ต้องการให้ขจัด สิ่งปฏิกูลที่ติดมาจากการรัฐประหารผมใช้คำตรงไปตรงมานะสิ่งปฏิกูลอย่างเช่นระบบการเลือกสวมาเป็นผู้แทนประชาชนแต่ไม่ได้เป็นผู้แทนประชาชนที่แท้จริงเราไม่มีสิทธิ์เลือกแบบนี้ถ้าเขาอยากจะแก้รัฐธรรมนูญคุณบอกแก้ไม่ได้เป็นการล้มล้างการปกครองอย่างนี้มูลเหตุจูงใจมันแสดงเห็นอะไรก็แสดงให้เห็นว่าอยากจะเอาอำนาจเข้าพวกตัวเองเพราะพวกตัวเองยังไงชาตินี้ก็คงไม่มีวันจะเลือกตั้งชนะได้ใช่ไหมครับหรือข้ออื่นๆนะฮะข้ออื่นอย่างเช่นบอกว่าคุณทักษิณไปบงการสั่งการนะครับให้พรรคการเมืองจะต้องตั้งรัฐบาลอย่างนั้นจะต้องไปเจอกันที่บ้านหลังนี้แถมเอาพรรคพลังประชารัฐออก ผมถามจริงๆเถอะคือทั้งหมดเนี่ยถ้าสมมติว่าวันนั้นคุณทักษิณเชิญพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้า นะครับคุณยังจะมาร้องอีกไหมหรือวันนั้นถ้าเกิดคุณทักษิณตอบรับคำเชิญนะครับไปคุยกันที่บ้านป่ารอยต่อแล้วไปตั้งรัฐบาลกันตรงนั้นและ มีพรรคพลังประชารัฐได้รัฐมนตรีสำคัญไปคุณยังจะมาร้องอีกไหม นี่ไงนี่คือหลักมือสะอาดคือผมมองไม่เห็นเลยว่าคนที่มาร้องเนี่ยจะมือสะอาดยังไงแล้วคุณไปดูประวัติคนที่มาร้องนะครับคุณธีรยุทธ์คุณก็ไม่ได้มีเป็นที่เคารพนับถือยอมรับอะไรเลยในวงการกฎหมายคุณมีหน้าที่อย่างเดียวคือรับงานรับคำสั่งมาฟ้องคดีกลั่นแกล้งเอาเปรียบประชาชนคดีที่เขาจะใช้สิทธิเสรีภาพนะครับหรือไปรับงานให้นักการเมืองก็พรรคเดียวพรรคพวกเดียวกันทั้งนั้นเนี่ยนะครับถามว่าตั้งแต่เราติดตามวิเคราะห์การเมืองมาเนี่ยเราเคยเห็นคุณธีรยุทธ์สนใจเรื่องน้ำท่วมไหมเรื่องปากท้องประชาชนไหมเคยสนใจว่ารัฐบาลเขาอยากจะแก้ไขปัญหายาเสพติดทำให้คนมีกินมีใช้ไหมไม่เคยอยู่ในหัวสมองคนพวกนี้เลยนะครับคนพวกนี้สนใจอย่างเดียวคือฉันจะร้อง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 แล้วก็ยุบพรรคยุบพรรคยุบพรรคเพื่อให้พรรคพวกตัวเองนั้นกลับมาเสวยอำนาจได้วันนี้ประชาชนตัดสินใจแล้วว่าการเมืองไทยเนี่ยเขาไปข้างหน้าแล้วเขาต้องการให้มีพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนและพรรคอื่นๆมาสู้กันในทางการเมืองพรรคไหนไม่อยากจะสู้ในทางประชาธิปไตยคุณก็ลาออกไปทำอาชีพอย่างอื่นถูกไหมครับอย่างน้อยเนี่ยคุณไปขายตรงไปขายเครื่องกรองน้ำไปขายยาสีฟันไปขายครีมเนี่ยยังจะมีศักดิ์ศรีมากกว่ามาเป็นนักร้องรับจ้างนะครับมาเป็นนักการเมืองที่สอบตกนะครับเดินหลงวนอยู่ในป่าและประชาชนเขาไม่เลือกมันน่าอายครับมันน่าอายและต้องหยุดได้แล้วครับ
ค่ะ
แหมอาจารย์เดี๋ยวจะหาว่าประมาทคุณธีรยุทธ์มากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าเขาเนี่ยก็นำไปสู่การยุบพรรคก้าวไกลมาแล้วนะคุณพิธาก็ล้มเพราะเขาคนนี้นะอาจารย์นะ
ถูกต้องไงและนี่แหละคือปัญหาว่าทำไมผมถึงออกมาวิจารณ์เรื่องนี้อย่างไม่ต้องเกรงใจอะไรเพราะผมยอมรับไม่ได้ผมยอมรับไม่ได้กับการมาทำร้ายมติของประชาชนผมไม่สนใจนะครับว่าคุณพิธาคุณอุ๊งอิ๊งคุณธนาธรคุณเศรษฐาใครจะเป็นนายกเนี่ยมันต้องตัดสินไปตามกระบวนการผมไม่มีสิทธิ์มาชี้ถูกไหมว่าผมต้องการคนนี้เท่านั้นถูกไหมครับแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องรักษากติกาของบ้านเมืองวันนี้คนอย่างคุณธีรยุทธ์เนี่ย ถูกปล่อยให้ไปหยิบไมโครโฟนลากเอกสารหน้าเจียมเจียมมานะครับผมอยากจะรู้จริงๆเอางบประมาณที่ไหนไปถ่ายเอกสารถ่ายร้านเอกสารที่ไหนคุณไปดูแล้วกันนะครับเอกสารเหล่านั้นอ่านมาโดยใครก่อนที่จะมายื่นและนักข่าวก็ยื่นมาให้เขาพูดนะครับแล้วคุณธีรยุทธ์เคยมาออกรายการที่ต้องถกเถียงกันไหมไม่เคยไปออกรายการแต่รายการที่ป้อนคำถามให้แล้วก็นั่งตอบกันอยู่กับคนเดิมๆหน้าเดิมๆนะครับไปนับดูสิครับคุณธีรยุทธ์เคยไปออกรายการอะไรบ้างผมเห็นนะเขาไปออกนะแต่ออกกับพิธีกรซึ่งเคยขึ้นเวทีเป่านกหวีดล้มรัฐบาล ขัดขวางการเลือกตั้งคือคนพวกนี้ สิ้นเนื้อประดาตัวพ่ายแพ้ทางการเมืองอย่างย่อยยับประชาชนไม่เลือกก็ไม่มีหนทางจะไปต่อนอกจากพยายาม
ค่ะ
ใช้เทคนิคในทางกฎหมายเนี่ยมาขัดขวางประชาธิปไตยผมจึงอยากจะฝากผ่านรายการเรียกร้องนะบรรดานักกฎหมายครูบาอาจารย์ทั้งหลายในบ้านเมืองวันนี้เนี่ยคุณจะพร่ำสอนกฎหมายหลักรัฐธรรมนูญหลักประชาธิปไตยคุณทำอย่างนั้นไม่พอนะครับคุณต้องออกมาช่วยกันประสานเสียง หยุดยั้งคนอย่างคุณธีรยุทธ์หยุดยั้งคนที่อยู่เบื้องหลังคุณธีรยุทธ์นะครับวันก่อนรองโฆษกพรรคพลังประชาชาติยอมรับในสถานี PPTV เลยว่าอ๋อคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยเขาคุยกันมาแล้วจะคุยกันส่วนตัวอะไรเนี่ยผมว่าไปแก้ตัวกันนะคุณเถอะนะครับแต่คุณคุยกันมาแล้วคุณถึงขั้นนัดวันกันแล้วว่าต้องเป็นวันที่10เดือน10จึงต้องยื่นอัยการล่วงหน้า15วันเพื่อให้มันตรงเป๊ะๆผมอยากจะสงสัยจริงๆว่า The iCon เนี่ยเขามาขายตรงนี่คุณจะมาเล่นการตลาดตรงทางการเมืองใช่ไหมคือคุณอยากจะเลือกปฏิทินว่าต้องวันที่10เดือน10มีเซอร์ไพรส์นะครับสรุปนี่มันเป็นเรื่องตลกขายของกันเหรอนี่มันเรื่องประชาธิปไตยที่ประชาชนเขาไปเลือกตั้งกันมานะครับก็อยากจะฝากจริงๆว่าผมไม่ให้คุณค่าไม่ให้น้ำหนักและนักกฎหมายนักวิชาการคนที่มีหัวใจประชาธิปไตยควรจะออกมาปฏิเสธนะครับแล้วมองคุณธีรยุทธ์เนี่ยเป็นตัวยี้ในทางประชาธิปไตยเราไม่ควรให้พื้นที่เขาซะด้วยซ้ำครับ
ค่ะ ค่ะนั่นหมายความว่าคือในท่ามกลางการเมืองที่มีความเคลื่อนไหวใน หลายๆฝ่ายแบบนี้ค่ะควรที่จะต้องยุตินิติสงครามได้แล้วแล้วหันมาใช้กฎหมายเพื่อให้เกิดความสร้างสรรค์แล้วก็ให้ การเมืองนั้นสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ใช่ไหมคะอาจารย์
คือคำว่านิติสงครามเนี่ยผมก็เข้าใจความหวังดีนะครับของอาจารย์ปิยบุตรที่เอาคำจากต่างประเทศมาแปลแต่ผมไม่ชอบคำนี้เลยคำว่านิติสงครามเนี่ยมันมีคำว่านิติอยู่มันเหมือนกับว่าเราเอากฎหมายมาต่อสู้กันซึ่งกฎหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องการต่อสู้อ้างสิทธิ์กันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ในความหมายของผมเนี่ยผมไม่มองเลยว่านี่คือนิติสงครามเพราะมันไม่ใช่กฎหมายสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการเอาเป็นการสร้างสภาพให้เราเข้าใจผิดว่ามันคือกฎหมายอย่างเช่นมาตรา 49 ที่คุณธีรยุทธ์ใช้อ้างเนี่ยในสิ่งที่เขาเรียกกันว่ารัฐธรรมนูญซึ่งผมไม่ยอมรับเนี่ยนะครับมันไม่ใช่หลักกฎหมายที่แท้จริงที่จะมาใช้กันแบบนี้หมายความมาตรา
ค่ะ
49 เนี่ยถ้ามันใช้ให้ถูกมันก็ใช้ได้ถูกไหมครับมาตรา 49 ที่ใช้มาอ้างเพื่อจะหวังวางหมากให้ไปสู่การยุบพรรคเพื่อไทยคืออะไรมาตรา 49 ที่คุณธีรยุทธ์เอามาอ้างก็หมายความว่ากรณีที่มีคนใช้สิทธิเสรีภาพพร่ำเพรื่อผิดหลักนะครับไปใช้สิทธิเสรีภาพมาทำร้ายส่วนรวมมาทำร้ายประชาธิปไตยยกตัวอย่างสมมติ คุณทักษิณไปปราศัยนะครับบอกว่าพ่อแม่พี่น้องครับพวกเราจะต้อง ไปล้อมศาลล้อมทำเนียบนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเราต้องไปปิดล้อมโรงพิมพ์หนังสือพิมพ์เจ้านี้ไม่ให้เขาทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลไอ้แบบนี้เนี่ยคุณทักษิณจะอ้างสิทธิเสรีภาพแบบนั้นไม่ได้เพราะมันการเป็นการอ้างมาทำร้ายประชาธิปไตยทำลายหลักการตรวจสอบทำลายหลักการแบ่งแยกอำนาจแต่วันนี้คุณทักษิณเขาขึ้นเวทีปราศัยแสดงวิสัยทัศน์คุณจะชอบคุณจะไม่ชอบคุณก็วิจารณ์เขาไปสิแต่จะมาบอกว่านี่คือเรื่องการเอามาตรา
ค่ะ ค่ะ
49 มาใช้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่นิติสงครามครับอันนี้เขาเรียกว่าสิ่งที่ผมเรียกก็คือเป็นสภาวะการเมืองกลืนกฎหมายคือเป็นสภาวะที่การเมืองเนี่ยมันเอาอำนาจทางการเมืองผลประโยชน์ทางการเมืองเนี่ยเข้ามาปิดทับนะครับกฎหมายจนกฎหมายไม่มีที่จะยืนไม่มีที่จะหายใจแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้กฎหมายและการเมืองมันเดินต่อไปเนี่ยคุณต้องเลิกเอากฎหมายมาเล่นการเมืองคือเลิกเอาการเมืองมากลืนกฎหมายนะครับนิติสงครามจะเรียกกันก็เรียกกันไปเถอะแต่ผมคิดว่าการต่อสู้ที่แท้จริงเนี่ยคุณต้องต่อสู้อย่างหลักแหลมและใช้กลืนนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่มีประเด็นให้ร้องเนี่ยคือมันไม่มีประเด็นที่จะบอกว่าคุณทักษิณไปขึ้นเวทีคุณทักษิณจัดประชุมนะครับคุณทักษิณเป็นเพื่อนกับผู้นำต่างชาติแล้วมันไม่ใช่เรื่องดีเหรอที่เราจะมีคนสักคนหนึ่งในประเทศไทยซึ่งเขามีวิสัยทัศน์พูดอะไรคนก็อยากฟังพูดแล้วต่างชาติก็อยากฟังหรือคุณอยากจะมีคนที่เดินยังเดินไม่ได้ประชุมสภายังประชุมไม่ได้พูดอะไรก็พูดไม่ได้คุณอยากจะมีผู้นำแบบนั้นเหรอคือถ้าคุณชอบเลื่อมใสผู้นำแบบนี้คุณก็ไปเลือกเขาแต่ประชาชนเขาไม่เลือกนั่นคือปัญหาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนไม่เลือกคนของคุณคุณก็เลยพยายามจะเอาศาลเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำลายมติประชาชนที่เลือกตั้งพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนมานี่คืออันตรายซึ่งนักกฎหมายนักวิชาการสื่อมวลชนต้องช่วยกันออกมาประสานเสียงว่าเรายอมรับคนแบบนี้ไม่ได้คนแบบนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วไม่ได้แตกต่างอะไรกับพวกมิจฉาชีพขายตรงตลาดตรงที่เป็นข่าวหรอกนะครับแต่ว่าเขาใช้วิธีการดึงศาลมาใช้เป็นเครื่องมือผมถึงรู้สึก
ค่ะ
อึดอัดมากเพราะตอนนี้มันมีข่าวที่น่ารันทดใจใช่ไหมข่าวเรื่องคุณธีรยุทธ์ข่าวเรื่องพรรคพลังประชารัฐอยู่เบื้องหลังเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องปิดบังอะไรกันคนที่ได้ประโยชน์ก็มีอยู่พรรคเดียวพรรคอื่นเขาไปกันข้างหน้ากันหมดแล้วมีพรรคนี้พรรคเดียวที่ปรับตัวไม่ได้สสในพรรคก็แตกสาแหรกขาดกับกลุ่มที่พยายามจะใช้ช่องว่างทางกฎหมายในการมาเอาเปรียบประชาชนหรือเปล่าก็ให้ตำรวจเขาสอบสวนไปสิ่งแบบนี้พวกเรานักกฎหมายสื่อมวลชนนักวิชาการเนี่ยต้องช่วยกันออกมาห้ามปรามมิฉะนั้นแล้วเราก็จะอยู่ในวังวนแบบนี้สมมติยุบก้าวไกลได้ยุบเพื่อไทยได้แล้วเหลือใครล่ะครับเหลือใครล่ะครับเหลือพรรคไหนอะพรรคภูมิใจไทยซึ่งเคย
ค่ะ
ออกหาเสียงว่าจะแก้รัฐธรรมนูญถึงเวลาวันนี้ก็แก้แต่แก้แบบยากมากเหลือเกินคุณอยากได้พรรคการเมืองแบบนั้นเหรอผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเราไม่ช่วยกันออกมาประสานเสียงต่อสู้ยับยั้งแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองนี้
ฉะนั้นเองอาจารย์ก็มองว่า6ข้อแทบจะไม่มีความชัดเจนหรือมีความหนักแน่นเพียงพอเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะอาจารย์เดี๋ยวเอาประเด็นเรื่องของการเมืองให้จบไปเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวจะถามเกี่ยวกับเรื่องของ ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังเป็นข่าวด้วย ถ้ามองแบบนี้เนี่ยไม่มีความชัดเจนไม่หนักแน่นเพียงพอทั้ง6ข้อดูแล้วแบบ มันดูไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปสนับสนุนข้อกล่าวหาอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยแต่ว่า ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าการยื่นคำร้องแบบนี้เนี่ยอาจจะสร้างความไม่แน่นอนในเรื่องของการเมืองอาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพอาจารย์มองยังไงคะ
แน่นอนครับมันส่งผลต่อเสถียรภาพและความน่าเชื่อถือในระบบการเมืองไม่ใช่ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลนะความเชื่อถือรัฐบาลเนี่ยมันสะท้อนผ่านการเลือกตั้งถูกไหมแต่ความเชื่อถือในระบบการเมืองซึ่งมันสะท้อนทั้งหมดเลยเนี่ยไม่ได้ที่ตัวคุณอุ๊งอิ๊งนะแต่มันสะท้อนทั้งระบบเลยเนี่ยกำลังถูกทำให้สั่นคลอนเพราะสมมติผมเป็นนักลงทุนต่างชาติผมอยากจะมาตั้งโรงงานผลิต รถไฟฟ้าอย่างดีนะครับสมมติเทสลาอยากจะมาสมมติบริษัท Microsoft เนี่ยจะมาตั้ง ลงทุนโครงการ AI พัฒนาปัญญาประดิษฐ์นะครับต่อไปนี้เราอาจจะไม่ต้องมานั่ง search Google หาและเราพูดใส่มือถือมันตอบได้ทุกอย่างเลยปรากฏเขาอยากจะมาสร้างงานสร้างรายได้ให้ประเทศเขาบอกว่าตายมาประเทศนี้ฉันไม่รู้หรอกเพราะเดี๋ยว นายกคนที่ฉันกำลังคุยด้วยรัฐมนตรีที่ฉันคุยด้วยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็อาจมีอันเป็นไปเพราะตีความกันกว้างเหลือเกินทำกับข้าวก็ผิดย้ายที่ปรึกษาก็ผิดนะครับตั้งคนที่เขาทำงานเป็นมาก็ผิดนี่ไปขึ้นเวทีปราศัยมีคนขึ้นเวทีปราศัยรัฐบาลมีความคิดอยากจะทำให้พี่น้องมีกินมีใช้แก้ยาเสพติดได้ก็ผิดอีกนะครับเป็นมิตรที่ดีกับเพื่อนบ้านก็ผิดอีกคือถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับความมั่นใจในประเทศไทยเนี่ยมันก็ลดถอยหายไปถ้าเกิดใครจำได้เราเคยอ้างว่าเราจะกลายเป็นเสือเศรษฐกิจใช่ไหมแต่เราได้เป็นแต่ลูกแมวเนี่ยเป็นลูกแมวที่ถูกกล่อมโดยนักร้องหลงป่าพวกนี้นะครับมันก็คงจะไปไหนไปข้างหน้าไม่ได้สักทีมันเรื่องนี้คือสิ่งสำคัญมากที่พวกเราจะต้องช่วยกันออกมาปฏิเสธไม่ให้พื้นที่และก็เลิกฟังอย่างคนอย่างคุณธีรยุทธ์นะครับคุณธีรยุทธ์กล้าไหมล่ะคุณบอกสิว่าตอนนี้รายได้คุณมาจากไหนคุณเคยไปคุยกับใครบ้างที่เกี่ยวข้องกับพรรคพลังประชารัฐที่คุณไพบูลย์นิติตะวันบอกว่าเคยคุยกับคุณคุณคุยกันยังไงไปดื่มเหล้าไปดื่มไวน์หรือว่าไปสังสรรค์แสวงหาผลประโยชน์กันที่ไหนคุณต้องบอกประชาชนให้หมดเพราะคุณอ้างตัวเป็นประชาชนเหมือนกับคุณเป็นคนดีจะมาตรวจสอบรัฐบาลนะครับแต่คุณทำได้แต่เรื่องเดียวก็คือหวังจะตักตวงประโยชน์เข้าพรรคแล้วก็พวกพ้องตัวเองแบบนี้ยอมรับไม่ได้คนที่เสียหายคือผมคนที่เสียหายก็คือท่านผู้ฟังคนที่เสียหายคือประเทศชาติซึ่งจะอยู่ในวังวนการเมืองน้ำเน่าแบบนี้แล้วเราไม่เอาแล้วครับเราอยากจะมี2พรรคใหญ่มีพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนเขาสู้กันด้วยฝีมือพรรคอื่นก็ต้องปรับตัวแล้วก็สู้ด้วยฝีมือสู้ด้วยนโยบายไม่ใช่สู้กันด้วยวิธีการสกปรกวิธีการที่พยายามดึงเอาการเมืองไปสู่ศาลวิธีการที่พยายามจะให้การเมืองกลืนกฎหมายอย่างนี้เรายอมรับไม่ได้ต้องปฏิเสธครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอาจารย์ครับและศักยภาพของรัฐบาลครับจะอยู่ยังไงต่อฮะในเมื่อขั้วขัดแย้งมาอยู่รวมกันแล้วก็ปรากฏภาพที่คุณทักษิณคุณเนวินไปพบกันเนี่ยฮะ
การพูดการพบกันการคุยกันในทางการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ภูมิใจไทยเตรียม
พวกเราจำได้ไหมว่ามันมีอยู่บางยุคบางสมัยซึ่งนักการเมืองบางคนเนี่ยฉันยังไงฉันก็จะไม่คุยเลยจะให้เลือกตั้งก็ไม่เลือกนะครับฉันจะไม่ให้เลือกตั้งด้วยนะครับเป่านกหวีดเสร็จเรียกทหารเสร็จไม่ให้เลือกตั้งด้วยคือคนแบบนั้นเนี่ยหมดยุคไปแล้วแล้วคนเหล่านั้นวันนี้บางคนก็เข้ามาร่วมรัฐบาลชุดนี้แล้วด้วย ผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะมันเป็นการขยับไปข้างหน้ามันเป็นการพิสูจน์แล้วว่าแนวคิดว่าฉันจะมาเป็นอันแก๊งอันธพาลปิดสี่แยกกลางกรุงเทพพ่อแม่พี่น้องมาฟังเพลงกันแต่ชาวบ้านชาวช่องเขาทำมาหากินไม่ได้ประเทศชาติล่มจมเนี่ยไม่มีใครเขาเอาแล้วกับวิธีการแบบนั้นแต่เชื่อไหมครับว่าไอ้ถ้อยคำที่อยู่ใน6ข้อคุณธีรยุทธ์เนี่ยมันเป็นถ้อยคำที่ copy and paste มากันเลยนะถ้าเกิดใครไปอ่านเรื่อง MOU 2544 เนี่ยนั่นคือถ้อยคำที่เคยมีฝ่ายต่อต้านรัฐบาลที่ไม่เอาการเลือกตั้งเนี่ยพยายามจะเอาออกมาใช้ถ้าใครติดตามการเมืองมานานพอจะรู้เลยว่าคนเขียนสคริปต์ก็แก๊งเดียวกันหน้าเดิมๆนั่นแหละแต่วันนี้ไม่มีเรี่ยวแรงจะออกมาเพราะว่าคงกระดากอายก็เลยให้คุณธีรยุทธ์มาออกหน้าแทน
ค่ะ
<laughs> อันนี้สงสารคุณธีรยุทธ์นิดหนึ่งนะที่ต้องออกหน้าแทนเพราะฉะนั้นวันนี้เรากำลังเข้าสู่การเมืองที่มีการตรวจสอบเข้มข้นแบบที่ควรจะเป็นคือคุณดูพรรคประชาชนเขาสิครับเวลาเขาอภิปรายเนี่ยเขามีสไลด์เขามีชาร์ตเขาสับรัฐบาลเป็นฉากฉากเลยนะครับเรื่องชั้น14เนี่ยที่คุณธีรยุทธ์เอามาอ้างเนี่ยถามว่าคุณโรมหรือว่าคุณวิโรจน์หรือพรรคประชาชนเนี่ยพรรคส้มเนี่ยเขาก็สับรัฐบาลเรื่องนี้มาตลอดถูกไหมนั่นคือการเมืองที่ควรจะเป็นการเมืองที่ฝ่ายค้านต้องจี้จุดตรวจสอบรัฐบาลแต่พรรคประชาชนเขามีสปิริตเขาเป็นมืออาชีพเขาไม่เอาเรื่องนี้ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญเพื่อจะยุบพรรคเพื่อไทยเขาเอาใจประชาชนเป็นที่ตั้งว่าถ้าประชาชนเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเห็นว่ารัฐบาลทำงานไม่ดีประชาชนก็ต้องมาเลือกพรรคประชาชนเขายังตั้งชื่อตัวเองเป็นพรรคประชาชนเลยเวลาเรียกแล้วก็ปวดหัวนิดหนึ่งนะครับนั่นคือการเมืองที่มีกลืนการเมืองที่ประชาชนมี2พรรคแข่งกันแต่ถ้าเราปล่อยให้คนอย่างคุณธีรยุทธ์อย่างคนที่ยังหลงเหลืออยู่ในพรรคประชารัฐเนี่ยใช้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นเครื่องมือมายุบพรรคนู้นยุบพรรคนี้ได้แล้วเราจะเหลืออะไรครับประชาชนคนธรรมดาพวกเราจะเหลืออะไรเราก็จะเหลือแต่คนที่ชนะเลือกตั้งไม่ได้ทำอะไรไม่เป็นคิดได้อย่างเดียวฉันจะเอากระทรวงนั้นฉันจะกระทรวงนี้แล้วก็ปิดบ้านร้องเพลงเสวยสุขดื่มไวน์ราคาแพงกันแบบนั้นเนี่ยอันตรายมากอย่างนั้นก็คือเรากำลังจะปล่อยให้มีคนดึงศาลมาเป็นเครื่องมือเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เราควรจะรักษาระบบซึ่งมีพรรคการเมืองใหญ่2พรรคอย่างน้อยสู้กันแล้ววันนี้มันเริ่มขึ้นแล้วมันกำลังเริ่มขึ้นแล้วเราไม่ควรจะทำลายมันเราควรจะรักษามันไว้ครับ
ค่ะ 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 นะคะก็ถือว่าประเด็นเรื่องของประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องติดตามความเคลื่อนไหวต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าไหนๆนะคะอาจารย์ก็เป็นนักกฎหมายเนาะนะคะชวนคุยอีกหนึ่งประเด็นนะคะอีกหนึ่งประเด็นใหญ่เลยที่ตอนนี้กำลังติดตามกันอยู่นะก็คือ
ครับ ครับ The Icon Group นี่ล่าสุดคุณกันกันตถาวรก็ไปแสดงความบริสุทธิ์กับตำรวจที่กองปราบแล้วนะครับก็ยืนยันว่าตัวเองนั้นให้ข้อมูลและก็ไม่แสดงความรู้สึกหรือความเห็นใดๆเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการของกฎหมายและก็ขอโทษสื่อมวลชนบอกว่ายินดีให้ข้อมูลแล้วก็จะอยู่เคียงข้างความถูกต้องเสมอผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกวันนี้คุณกันให้เหตุผลอย่างนี้นะครับ
ใช่ ค่ะ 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 ใช่ค่ะแล้วก็แทบจะทุกคนเลยนะคะก็เมื่อวานนี้ก็เดินทางเข้าไปเพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงของตนเองแล้วก็เข้าไปชี้แจงนะคะทีนี้เนี่ยก็คืออยู่ในขั้นตอนนะอาจารย์อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมพยานหลักฐานผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะคะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาดำเนินกันไปแต่ว่าถ้าให้อาจารย์วิเคราะห์ในแง่ของกฎหมายนะคะ
ครับ
อ่ะเวลาเราค่อนข้างที่จะจำกัดพอสมควรเกถามรวบแบบนี้เลย โอกาสรอดไม่รอดนะคะสำหรับประเด็นที่กำลังที่จะเกิดขึ้นอาจารย์มองยังไงในแง่ของตัวบทกฎหมายคะ
ก็ไม่อยากให้ประชาชนหนีเสือป่าจระเข้นะเจอคนอย่างคุณธีรยุทธ์ถ้าต้องมาเจอคนที่พยายามจะมาเอารัดเอาเปรียบนะครับก็คงจะเป็นเรื่องเวรกรรมจริงๆก็อยากจะให้กฎหมายให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาเพราะวันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าเหตุผลและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกรณีไอคอนทั้งหมดคืออะไรส่วนใหญ่เราจะรับรู้ความเจ็บปวดจากฝ่ายผู้เสียหายซึ่งผมฟังแล้วผมก็เห็นใจนะครับแต่เราต้องให้โอกาสคนฝ่ายที่ถูกกล่าวหาเนี่ยได้มีโอกาสได้ชี้แจงซึ่งวันนี้เขาเรื่องเข้าไปชี้แจงแล้วผมอยากตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ว่ากฎหมายเรื่องของไอคอนเนี่ยความจริงเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปที่ตำรวจก็ได้นะครับมันมีกฎหมายเฉพาะเรื่องตลาดตรงเนี่ยอยู่แล้วมีคณะกรรมการมีนายทะเบียนอยู่แล้วแต่บ้านเราเนี่ยแปลกประหลาดมหัศจรรย์มากคือเหมือนกับระบบที่ควรจะเป็นไม่ทำงานจะต้องมีฮีโร่คนนั้นโผล่มานะครับมาเรียกระดมชาวบ้านแล้วอยู่ดีตำรวจบางคดีฉันก็ไม่เคยทำบางคดีก็ทำอย่างรวดเร็วมากประสานเสียงกันอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวคนดังดาราและคนมีเงินเนี่ยคดีไปเร็วมากนะครับแต่คดีของผู้มีอิทธิพลทางการเมืองบางทีก็ไปช้าเหลือเกินบางคดีผมก็เข้าไปช่วยเหลือประชาชนผู้เสียหายด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอยากจะย้ำว่าภาครัฐก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับกับทั้งสองฝ่ายเท่าๆกันฟังผู้เสียหายและก็ฟังคนที่เขาชี้แจงถามว่ามีโอกาสรอดไหมต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่ากฎหมายเรื่องธุรกิจไอคอนเนี่ยมันเป็นกฎหมายว่าด้วยการทำธุรกิจตลาดตรงนะครับซึ่งมีกฎหมายเรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วก็ไม่อยากจะโฆษณานะครับว่ากฎหมายเรื่องตลาดตรงที่ตรากันมาใช้กันมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2545 เนี่ยเซ็นโดย <laughs> นายกประเทศไทยชื่อคุณทักษิณชินวัตรนะคือกฎหมายฉบับนี้ตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเป็นนายกนะครับท่านก็เห็นว่าเราจำเป็นจะต้องมีกฎหมายมาควบคุมธุรกิจแบบนี้นะครับคำถามคือระหว่างทางเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นผมเข้าใจว่ามีสื่อรายการนะครับอสมทนี่แหละนะครับคุณดนัยหมาแก่เนี่ยเอาเอกสารมาเปิดเผยเลยว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันมีมาตั้งแต่ 2561 มีหน่วยงานเข้าไปเริ่มตรวจสอบแล้วคำถามคือรัฐบาลตอนนั้นอยู่ไหนผบ.ตร.ตอนนั้นอยู่ไหนผู้บังคับการ ตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคทำอะไรอยู่ตอนนั้นทำไมคดีมันถึงจมมาแล้วพอเปลี่ยนผบ.ตร.คนใหม่ปุ๊บรัฐบาลใหม่มาปุ๊บมันถึงสามารถเดินเรื่องนี้ได้อันนี้มันเป็นคำถามเชิงการเมืองเหมือนกันนะมันเป็นคำถามว่าทำไมรัฐบาลที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยคุณถึงไม่ใส่ใจปัญหาของประชาชนแต่โชคดีที่วันนี้รัฐบาลที่เข้ามาจากการเลือกตั้งนะครับผบ.ตร.ก็ค่อนข้างจะเป็นที่นับถือได้ไม่ใช่ผบ.ตร.ที่มีคดีค้างติดตัวทนายบางคนไปช่วยผู้เสียหายก็ไปเชียร์เพราะอดีตรองผบ.ตร.ที่มีคดีค้างติดตัวนะครับมันก็ขัดแย้งกันอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจคำถามว่ามันจะมีประเด็นอะไรที่มัน เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางไหมมีครับเพราะกฎหมายเรื่องตลาดตรงเนี่ยกำหนดโทษจำคุกไว้เลยว่าในกรณีที่คุณทำธุรกิจตลาดตรงนะครับ ทำแบบไอคอนเนี่ยแล้วคุณไปมีวิธีการชักชวนคนเข้ามาขยายสมาชิก โดยมีผลประโยชน์ตอบแทนโดยคำนวณจากจำนวนสมาชิกที่สูงขึ้นเนี่ย พูดง่ายๆคือเหมือนที่เราพูดกันเนี่ยว่าป้องกันสภาพแชร์ลูกโซ่กฎหมายเขียนไว้เลยนะครับมีโทษจำคุกนะครับคราวนี้โทษจำคุกเนี่ยมันมีกำหนดไว้สำหรับตัวบริษัทหรือตัวธุรกิจไม่ได้พูดถึงดาราพรีเซนเตอร์ไม่ได้พูดถึงคนที่ถูกจ้างเข้ามานะครับช่วยแต่หลักกฎหมายอาญามันมีเรื่องตัวการผู้สนับสนุนการกระทำความผิดคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนทำเองแต่คุณรู้เห็นเป็นใจรับร่วมประโยชน์แล้วก็ทำด้วยกันมีเจตนาส่อไปทางเดียวกันอันนี้ก็เอาผิดได้นะครับเป็นดาราคนดังเนี่ยคุณจะอ้างตำแหน่งว่าคุณเป็นพรีเซนเตอร์รับค่าตอบแทนยังไงเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างทางกฎหมายนะข้ออ้างทางกฎหมายคือคุณต้องดูว่าเจตนาของคุณเนี่ยรับรู้และเล็งเห็นผลไหมนะครับถ้าคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายคุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้กฎหมายอันนี้ก็ยากนะครับศาลนั้นอาจจะเมตตาปราณีนะรอลงอาญาให้ท่านได้แต่ท่านต้องแสดงความสุจริตและความจริงใจออกมาได้อย่างเนิ่นๆนะครับวันนี้ผมได้ข่าวว่ามีการพยายามจะรวบรวม
ค่ะ ค่ะ
ผู้เสียหายแล้วก็มีการตั้งกองทุนเยียวยาก็เป็นสิ่งที่ดีแต่มันอาจจะไม่พอครับเพราะถ้าสมมติมีคนเสียหาย 300,000 คนแต่มีคนที่มารวมตัวกันแค่10,000 คนและอีกแสนกว่าคน 200,000 กว่าคนที่เหลือแล้วจะช่วยเขายังไงอันนี้คือสิ่งที่ภาครัฐเนี่ยต้องเข้ามาช่วยดูแลและภาคเอกชนอาจจะต้องใช้วิธีการรวมกลุ่มกันแล้วก็ฟ้องคดีแบบพิเศษนะครับอาจจะเป็นคดีผู้บริโภคแบบกลุ่มนะครับหรือเป็น
ค่ะ
consumer class action ซึ่งจะเปิดช่องให้มีการคืนค่าเสียหายไปให้ทุกคนที่เสียหายไม่ใช่ว่าใครไปร้องก็ได้ไอ้คนที่ไม่ได้ร้องก็ตกขบวนไอ้แบบนี้อาจจะไม่เป็นธรรมครับ
ค่ะ อืม ก็คือฟังแบบนี้เนี่ยก็ต้องรอพิสูจน์ใช่ไหมคะว่าเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่หรือเปล่านะคะก็ต้องไปตามสืบในหลายๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางการเงินเส้นทางการเงินนี่ก็สามารถที่จะพิสูจน์ทราบได้ใช่ไหมคะอย่างเรื่องของงบเงินเนี่ยค่ะ
คือเส้นทางการเงินสำคัญอยู่แล้วแต่หัวใจในการพิสูจน์ความผิดในกฎหมายอาญาคือหลักเจตนานะครับเจตนาเนี่ยกฎหมายอาจจะไม่ได้ดูเลยนะว่าเงินเนี่ยมันเข้ากระเป๋าคุณมากน้อยแค่ไหนคุณดูว่าคุณมีเจตนาประสงค์ต่อผลเล็งเห็นผลไหมว่าคุณทำอย่างเนี้ยมันเข้าข่ายการกระทำที่ผิดกฎหมายมันเข้าข่ายเป็นการดึงคนเข้ามาเสียหายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมมุติบางคนบอกฉันช่วยแต่เดี๋ยวฉันไปรับเงินตอนปีหน้ายังไม่ได้รับเงินก็ผิดนะครับเพราะกฎหมายอาญาไม่สนใจว่าคุณจะรับเงินหรือเปล่ากฎหมายอาญาหลักกฎหมายอาญาในเรื่องนี้คือคุณมีส่วนร่วมมีเจตนาร่วมในการไปช่วยดึงคนเข้ามาแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์โดยนับจำนวนว่ายิ่งดึงคนได้เยอะผลประโยชน์ยิ่งสูงอย่างเงี้ยนะครับเช่นมีเป็นเลเวลเป็น tier นะครับว่าอุ้ยคุณดึงคนคุณซื้อเยอะคุณดึงคนได้เยอะลูกขายคุณเยอะคุณจะได้ค่าตอบแทนคอมมิชชั่นได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้ทองคำผมว่าแบบนี้ค่อนข้างจะเสี่ยงนะแต่ทั้งหมดทั้งปวงที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องกฎหมายอาญาและมีกฎหมายหลายบทหลายตัวนะมีทั้งเรื่องตลาดตรงมีทั้งเรื่องพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินในการเป็นฉ้อโกงประชาชนหลายคนงงเฮ้ยอะไรนะกู้ยืมเงินมีกู้ยืมเงินด้วยหรือนะครับก็ต้องอธิบายข้อกฎหมายว่าในหลักเกี่ยวกับเรื่องการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยกฎหมายเนี่ยกำหนดนิยามพิเศษไว้กว้างขึ้นคำว่ากู้ยืมเงินตามกฎหมายฉบับนั้นเนี่ยที่ผมพูดถึงแล้ววันนี้ตำรวจเอามาใช้แจ้งความนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่ได้พูดถึงแค่ไปกู้ยืมเงินจากธนาคารแล้วก็มีดอกเบี้ยเท่านั้นนะเขาพูดถึงการให้ประโยชน์ให้ตั๋วให้
ค่ะ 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 ค่ะ
ชักชวนมาลงทุน ก็ถือว่าตีความเข้าลักษณะกู้ยืมเงินได้ถ้ามีการต่างตอบแทนที่เข้าเงื่อนไขคราวนี้เราก็ต้องให้ตำรวจเขาทำงานแต่ผมอยากจะฝากผ่านรายการให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ฟังอยู่รวมถึงท่านที่ฟังอยู่ใน
ค่ะ
Facebook และก็ X Space ด้วยนะครับว่า เราอย่าลืมนะว่ากฎหมายเนี่ยไม่ได้มีแค่กฎหมายอาญา เรายังมีกฎหมายแพ่งเรายังมีกฎหมายในเรื่องการฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมยังไม่เห็นทนายความหรือว่านักกฎหมายคนไหนมาพูดชัดเจนแต่เผอิญผมทำคดีแบบนี้อยู่ก็คือคดีหุ้นกู้สตาร์คคดีหุ้นสตาร์คแล้วก็คดีซิปเม็กซ์นะครับเราเนี่ยรู้ว่าภาครัฐเนี่ยจะเดินดำเนินคดีอาญาก็ให้ท่านทำงานของท่านไปแต่พวกเราเนี่ยไม่รอนะครับเพราะเราจะฟ้องคดีแพ่งข้อดีของการฟ้องคดีแพ่งถ้าคุณฟ้องเป็นเนี่ยคุณเรียกค่าเสียหายได้สูงขึ้นสมมติว่าคดีอาญาเขาบอกเอาเงินคืนมาคุณซื้อของไป100,000เอาเงินคืนมา100,000แต่ถ้าเป็นคดีแพ่งเนี่ยผมฟ้องเรียกบวกดอกเบี้ยบวกค่าเสียหายเพื่อการลงโทษจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
100,000 อาจจะกลายเป็น 150,000 เป็น 200,000 ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลนะครับคราวนี้วิธีการฟ้องแบบนี้เนี่ยถามว่าสมมติมีผู้เสียหาย 300,000 คนมาจ้างผมหรือจ้างใครเป็นทนายเนี่ยมันก็จะวุ่นวายถูกไหมต้องมานั่งสัมภาษณ์ทีละคนวิธีที่กฎหมายไทยมีก็คือเรามีระบบการดำเนินคดีแบบกลุ่มหรือ
ค่ะ
class action หมายความว่าคนหนึ่งคนจาก 300,000 คนเสียหายในคดีไอคอนเนี่ยคุณฟ้องคนเดียวนะครับคุณฟ้องคนเดียวถ้าศาลรับเป็นคดีแบบกลุ่มและพิพากษาให้ไอคอนคุณพอหรือผู้เกี่ยวข้องคืนเงินมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหายถ้าเข้าเงื่อนไขที่ศาลกำหนดพูดง่ายๆคือมันประหยัดเงินประหยัดเวลาและเป็นธรรมด้วยเพราะว่าเกิดบางคนฉันเก่งนี่ฉันรู้จักคนดังฉันรู้จักตำรวจฉันรู้จักทนายฉันก็เอาตัวรอดได้แต่คุณลุงคุณป้าที่ก็อาจจะอยู่ต่างจังหวัดไม่รู้จะเดินทางมายังไงไม่รู้จักใครและใครจะไปช่วยเหลือเขาเพราะฉะนั้นระบบการฟ้องคดีแพ่งแบบกลุ่มโดยเฉพาะใช้เทคนิคคดีผู้บริโภคเนี่ยอาจจะทำให้ได้เงินเยอะขึ้นนะครับเป็นธรรมมากขึ้นป้องปรามลงโทษได้และเป็นธรรมในการคืนค่าเสียหายให้ผู้เสียหายครบทุกคนมากกว่าการไปยื่นเรื่องทีละคนทีละคนครับ
ค่ะ อืมอันนี้คือคำแนะนำสำหรับผู้เสียหายเลยนะอาจารย์ใช่ไหมคะ
อืมครับ
ก็อยากให้ผู้เสียหายเนี่ยเริ่มต้นจากการประชุมหารือกันพยายามรวมกลุ่มกันใหญ่ๆนะครับ
ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆค่ะ
แล้วก็อย่าไปฟังคนคนเดียวอย่าฟังผมคนเดียวอย่าฟังคนนั้นคนนี้คนเดียวฟังหลายๆคนและท่านต้องมีคณะกรรมการของกลุ่มเนี่ยคัดกรองกันนะครับว่าท่านจะดำเนินคดี
ค่ะ
The iCon แบบไหนเพราะท่านไปใช้วิธีตำรวจเนี่ยตำรวจเขาไม่ได้มีหน้าที่เพื่อจะไปเรียกค่าเสียหายให้ท่านนะเขามีหน้าที่ดำเนินคดีสืบสวนสอบสวนถ้าคดีไปถึงชั้นอัยการอัยการอาจจะมีช่องทางในการเรียกค่าเสียหายทางแพ่งในคดีอาญาได้แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยท่านจะไปติดอยู่ในคดีอาญาและซึ่งคดีอาญาเนี่ยพิสูจน์ยากกว่าคดีแพ่งนะครับคดีอาญาเนี่ยท่านต้องมีเจตนาชัดเจนต้องมีหลักฐานมัดตัวแต่คดีแพ่งเนี่ยมาตรฐานในการนำสืบเนี่ยมันไม่ยากเท่าอาญาเพราะฉะนั้นทำไมต้องไปรอคดีอาญาล่ะเราก็เดินหน้าฟ้องคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายไปเลยในส่วนของอีกฝ่ายเขาบอกเฮ้ยนี่คุณจะมาฟ้องอะไรผมกันเยอะแยะผมเปิดโต๊ะเลยนะครับจัดตั้งทีมงานในการเยียวยาช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาซึ่งถ้าเขาทำแบบนั้นก็อาจจะเป็นการแสดงความจริงใจที่ดีให้ศาลให้ศาลเนี่ยเห็นว่าไม่ต้องรอให้มีคดีขึ้นศาลคุณก็
ค่ะ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีแสดงจุดยืนแล้วว่าจะมา ดูแลความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่แน่นอนถ้าเขารู้ว่ากำลังจะมีคดีเนี่ยมันก็จะเป็นสภาวะที่อึดอัดนิดนึงคือจะให้ฉันไปทำตัวสารภาพเหมือนฉันทำผิดหมดเลยเพื่อจะมาช่วยเหลือผู้เสียหายเดี๋ยวก็กลายไปว่าไปทำให้ตัวเองเนี่ยโดนดำเนินคดีอาญาหรือเปล่าอันนี้คือความยากถูกไหมครับผมถึงบอกว่าบางทีเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยนะการเร่งเร่งเร่งว่าต้องเป็นคดีอาญาต้องเข้าคุกเข้าคุกเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปนะครับบางทีเนี่ยการมาพูดคุยกันและให้หน่วยงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรงเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับผู้เสียหายมากกว่าหรือเปล่าก็หวังว่าคดีนี้เนี่ยจะนำไปสู่ความยุติธรรมและอยากให้ผู้เสียหายนะครับอย่ายึดแค่เรื่องคดีอาญาคดีอาญาคือเอาเขาเข้าคุกคดีแพ่งเนี่ยท่านได้เงินคืนนะครับส่วนจะไปถึงจุดนั้นยังไงเนี่ยต้องให้ผู้เสียหายเนี่ยเกาะกลุ่มกันให้ได้นัดแนะหารือประชุมกันแล้วก็เชิญทนายผู้มีความรู้ด้านกฎหมายหลายๆคนหลายๆค่ายมาให้ความรู้ท่านมาอธิบายท่านฟังและท่านก็ฟังและท่านก็เลือกคนที่ท่านรู้สึกไว้ใจนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้โอ้โหเรียกได้ว่าคุยกัน2ประเด็นเต็มเลยนะคะแม่
ชัดเจนครบถ้วน
ใช่ค่ะอาจารย์เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้ามีเวลาเราค่อนข้างจำกัดนะคะถ้ามีเวลาเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญอาจารย์มาคุยใหม่วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ